คุณตีที่ส่งมาไม่มีใครกล้าเตะกับเขาเลยอะดูดิ
ใช่แล้วนะครับผมคุณตีนี่ลักษณะเหมือนเป็นมาเฟียนะครับผมแห่งวงการฟุตบอล
ดูดูลีลาคุณตีละกันเมื่อกี้ออกลีลาไปเยอะตอนนี้ขอยืนเฉยๆ
ใช่แล้วนะครับ เอาละครับผมโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยสุดยอดครับช็อตนี้ขอ
เกือบแล้วอ่ะ
เดี๋ยวช็อตนี้ขอ replay ภาพช้านิดนึงครับอ่ะเอาบอลส่งให้คุณเหินฟ้าใหม่ replay ภาพช้าครับโอ้ยสุดยอดอ่ะ เป็นการใช้หลังเท้า แตะบอลเกือบเข้าประตู
เสียดายมากที่ไม่เข้าประตูนะคะ
เอาละครับ เอาหุ่นเอาละครับมีอ่ะฟาวครับดึงครับ ฟาวครับมีดึงครับผมเป็นผมเป็นกรรมการที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกรรมการไม่เป่าเลย
เออกรรมการครับ
ไม่เข้าใจ
คุณจบสถาบันกรรมการจากไหนครับเนี่ย อ๋อเป่าแล้วเป่าแล้วโอเคโอเคเอาละครับผมยิง
เฮ้ยโอ้โห
ยิงครับเอาละครับเด็กเดินจงกรมครับ เอาเอ้ยโอ้ยเอ้ยคุกคิกคุกคิกคุกคิกยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิง
กล้ายิงไหมโอ้โห
โอ้โห เอาฟาวครับฟาว ฟาวครับ
โดนโดนอะไรโดนแขน
ยกยกยกโดนไหล่โดนไหล่ครับแฮนด์บอลแฮนด์บอลถือว่าแฮนด์บอลนะฮะ
โดนไหล่
เตะขอเป็นเตะฟรีคิกแล้วกัน คุณตีครับเอ้ยขาติดตะไคร่น้ำครับผม อ๋อ
ไม่ใช่
ขนขนขนนะแข้ง
เออ
โทษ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  เอาแล้วครับผมเลี้ยงเดียวมา
ไปละไปละไปละ
โอ้โห มีการใช้น้ำสาดเข้าตาด้วยครับเพื่อที่จะมองไม่เห็นครับอะไรครับเนี่ยเอาแล้วเมสซี่ครับเมสซี่เลี้ยงไปล้ม
ไปแล้วครับเมสซี่โอ้โอ้
เมสซี่ล้มเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้มันเจสซี่เจหรือเปล่า
เมื่อกี้ไง replay ให้ดูอีกรอบไง
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เมสซี่เจนะนี่เจ
ไม่ใช่
เจสซี่เจ
เออเจสซี่เจ
อ่าเร็วครับเร็วครับ เลี้ยงไม่ยิงไม่เข้าครับโอ้โหน้ำสาด บอกแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เป็นไงล่ะ